ความเป็นเอกภาพนะคะ ความเป็น ประเทศชาติ ความเจริญทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองและวัฒนธรรมนั้นนะคงจะเป็นปัญหาอยู่ร่ำไปนะคะ เพราะฉะนั้นการสัมมนาครั้งนี้จึงเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะสำหรับพวกเราคนไทยทุกคนค่ะ บัดนี้ก็ได้เวลาอันเหมาะสมนะคะที่เราจะได้ฟังนะคะความรู้นะคะที่ท่านวิทยากรจะถ่ายทอดให้เราแง่มุมทัศนะของท่านวิทยากรนะคะที่น่าสนใจนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันขอเรียนเชิญท่านวิทยากรทุกท่านเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน รายการนี้ ภายใต้หัวข้อชื่อความสัมพันธ์ไทยสยามกัมพูชา ปัญหาปราสาทเขาพระวิหารกับการทูตไทย รายการนี้ไม่ได้ จัดขึ้นมา เพื่อขัดขวางรัฐบาลใดทั้งสิ้น รายการนี้จัดขึ้นเพื่อชี้ให้เห็น องค์ความรู้ทางวิชาการ ว่า สิ่งซึ่งอยู่ในสังคมไทยนั้นบ่อยครั้ง ถูกนำไปใช้เป็น ประเด็นข้อโจมตีทางการเมือง และก็ทิ้งอคติบางอย่างหลังเหตุการณ์ไว้ ที่ฝังลึก และตอกย้ำสิ่งซึ่งเคยถูกฝังมาแล้วเมื่อ 40-50 ปีที่แล้ว ให้ลึกยิ่งขึ้น อคติเหล่านี้สำหรับนักการเมือง อาจจะถูกหยิบฉวยขึ้นมา เพื่อประโยชน์เล่ห์กล และอำนาจผลประโยชน์บางประการเฉพาะหน้า แต่อคติอย่างนี้ มันจะนำพาไปสู่ปัญหา ซึ่งซับซ้อนในอนาคต หลายท่านคงเคยไปเที่ยวนครวัด แล้วต้องพบกับปัญหา ของการที่ถูกจับตามอง จากชาวกัมพูชา สำหรับคนที่พูดภาษาไทย เพราะการที่คนพูดภาษาไทยบรรยายอยู่ในอาณาเขตนครวัดนั้น ถูกระแวงว่า เป็นการบรรยายที่ผิดๆใส่ไข่และก็อคติต่อชาติกัมพูชา ถ้าหลายท่านเคยไปหลวงพระบาง จะพบว่า สวัสดีหลวงพระบางเป็นภาพที่น่ารักทางภาพยนตร์ แต่ถ้าท่านไปเดินอยู่ในถนนกลางหลวงพระบางที่แท้จริงท่านจะพบว่า ผู้ที่เป็นชาวลาวในหลวงพระบางชาวลาวในประเทศลาว ต่างก็ตั้งคำถามต่อความจริงใจของไทยว่า จะแสวงหาประโยชน์ ทั้งเชิงอคติทั้งเชิงประโยชน์ทางกายภาพจากประเทศลาวหรือไม่ สิ่งเหล่านี้นะครับ เป็นสิ่งที่ เราพบกันอยู่ และรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์ อันเป็นรัฐบาลที่ เป็นพรรคที่ต่อเนื่องยาวนานเก่าแก่ ถึงวันนี้เราก็มี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับซึ่งมีคุณสมบัติผู้ดีที่เปี่ยมล้น ได้แสดงออก ทั้งทางทัศนกร ที่จะได้ขึ้นเป็นตำแหน่งนะครับแม้ว่าในปัจจุบันจะพยายามปฏิเสธสิ่งที่ ตนได้กระทำไป เราไม่ว่ากันครับเพราะว่า คนบางคนก็สามารถที่จะกลบเกลื่อนสิ่งที่เคยกระทำไว้ได้แต่สำหรับเราเราจะไม่ไปพิจารณาในเชิงของตัวบุคคลแต่เราจะพิจารณาว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆในความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาในกรณี ปัญหาปราสาทเขาพระวิหารกับการทูตไทยและในอนาคตอันใกล้ไม่นาน อาจจะเป็นเดือนหน้านะครับเราต้องเจอปัญหานี้อีกครั้งหนึ่งอาจารย์อัครพงศ์ครับช่วยเปิด ซีดี 2-3 นาทีกับ1นาทีให้อีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับเราจะได้เริ่มต้นในประเด็นเดียวกันนะครับ เอา3นาทีก่อนนะครับ รายการของพระท่านกสิทธิ์ ที่ได้ไปแสดงทัศนะนั้นเป็นรายการ Nation Channel นะครับเมื่อวันที่ 14 ตุลาคมปีพุทธศักราช 2551 เป็นวันครบรอบ 14 ตุลานะครับพระท่านกสิทธิ์ตอนนั้นอยู่ในฐานะของ รองนายกรัฐมนตรีเงาของพรรคประชาธิปัตย์ และก็ขึ้นเวทีปราศัยในการยึดสนามบิน สุวรรณภูมินะครับ นั่นหมายความว่าพระท่าน รัฐมนตรีกสิทธิ์นั้นทำหน้าที่สองด้านนะครับ เป็นทั้ง ตัวแทนพรรคการเมืองเป็นทั้งตัวแทนของกลุ่มกดดันทางการเมือง เราลองมาฟังดูนะครับ สั้นๆ3นาที เดี๋ยวขออีก1นาทีต่อ มี2ตอนใช่ไหม ในขณะที่กำลัง ฝ่ายเทคนิคนะครับซึ่งไม่ค่อยเชี่ยวชาญด้านเทคนิคกำลังเตรียมการอยู่นะครับก็อยากขอแนะนำผู้ร่วมอภิปรายบนเวทีนะครับ เรียงลำดับตามอาวุโสก็จะพบว่านะครับถัดจากผมไปนะครับก็คือ เป็นอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญปัจจุบันนะครับทำตัวเชี่ยวชาญด้านสิทธิมนุษยชนนะครับ ในอดีตนะครับ จะ โหยหากับเวียดนามและอินโดจีนนะครับอาจารย์จะบินไปนะครับบินไปเฉพาะเมืองใหญ่นะครับไซง่อนฮานอยเวนะครับ ก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเวียดนามและอินโดจีนไม่จริงนะ แต่หมายความว่า ครับ อาจารย์ประจำนะครับอยู่ที่ สำนักสิทธิมนุษยชนศึกษาและการพัฒนาสังคมที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ อาจารย์เป็น อดีตนักศึกษาปริญญาตรีด้าน การต่างประเทศของ เป็นนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์นะครับหลังจากนั้นก็ไปศึกษาที่ปารีสฝรั่งเศสนะครับและได้ปริญญาเอกด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมานะครับอาจารย์ตอนนี้สนใจเรื่องสิทธิมนุษยชนเป็นหลักนะครับนั่นก็คือดร.ศรีประภาเพชรมีศรีครับ ถัดจากผมไปนะครับวันนี้นะครับเราพยายาม balance ในเรื่องของเพศนะครับการหาเพศที่เท่าเทียมกันนี้ ลำบากมากในจำนวนคน อาจารย์ถัดไปนะครับเป็นในสมัยเป็นนักศึกษาเมื่อ 25 ปีที่แล้วเป็นนักเคลื่อนไหวตัวยงนะครับเป็นอมท.ประท้วงทุกเรื่องที่รัฐบาลทำนะครับ แล้วก็อาจารย์ศึกษาคณะรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์และหลังจากจบอาจารย์ก็ได้ทุนนะครับไปศึกษาด้านปริญญาเอกที่โวลองกองนะครับออสเตรเลียจบปริญญาเอกด้าน พอบอกว่าจบด้านไหนก็ผมก็ตกใจนะครับจบด้านประวัติศาสตร์แต่ปัจจุบันอาจารย์สอนอยู่ภาควิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับดร.พวงทองภควัฒน์พันธ์ครับ ถัดไปเป็นอาจารย์หนุ่มน้อยประจำโครงการเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ร่างใหญ่นะครับ อาจารย์ประกาศตัวเองเสมอมาว่าอาจารย์มีเชื้อลาวอย่างแน่นอนนะครับในด้านชาติพันธุ์ แม้ว่าอาจจะผสมส่วนอื่นๆด้วยก็ตาม อาจารย์ตอนนี้กำลัง ไต่ระดับไปสู่ ความเป็นอาจารย์ในแบบอินเตอร์มากยิ่งขึ้นนะครับไปอยู่เป็นผู้ช่วยคณบดี สถาบันปรีดีพนมยงค์ซึ่งเพิ่งตั้งขึ้นใหม่แล้วก็จะเปิดเป็นการสอนแบบ หลายภาษาใช่ไหมนะครับหลักสูตรอินเตอร์ต้องหลายภาษาไม่ใช่ภาษาอังกฤษ นะครับภาษาลาวกัมพูชาก็เป็นอินเตอร์นะครับดังนั้น แถวบ้านอาจารย์ก็อยู่ในโลกของอินเตอร์ทั้งหมดนะครับอาจารย์อัครพงษ์ค่ำคูณครับ สำหรับผมนะครับ ธำรงศักดิ์เพชรเลิศอนันต์เกียรติบัตรที่ได้รับมาในช่วง ในช่วง 4-5 ปีของปัญหาทางการเมืองไทยก็คือการถูกฟ้อง 80 ล้านจากบริษัท ITV จำกัดมหาชนภายใต้ชินคอปนะครับฐานเขียนบทความ 70 บรรทัดนะครับก็ถูกฟ้องไป 80 ล้านเฉลี่ยบรรทัดละ 1,200,000 เป็นเกียรติบัตรที่ภาคภูมิใจต้องขึ้นศาลแพ่งอยู่ 2 ปีต่อสู้กันอีกยาวนาน พอดีเกิดการรัฐประหารนะครับเขาก็เลยถอยไปเพราะว่า บริษัท ITV และชินคอปถูกเท ขายไปที่สิงคโปร์ นะครับผมก็กลัวว่าผมจะต้องไปขึ้นศาลสิงคโปร์นะครับเขาก็เลยรีบถอนฟ้องไปนะอันนั้นเป็นเกียรติบัตรสำหรับภูมิหลังนะครับแน่นอนนะมีชื่อเสียงอยู่บ้างอาจจะไม่เป็นที่รู้จักมากนัก ก่อนเราจะเข้าสู่รายการนะครับขอฟังพระท่านกสิทธิ์พิลมครับ
ท่านทูตได้ยินผ่านสื่อต่างประเทศเนี่ยนะคะว่าสมเด็จฮุนเซนขู่แล้วก็ขีดเส้นตายที่เที่ยงตรงวันนี้เนี่ย
ให้เขาขู่ไปนะฮะ
ท่านทูตตกใจไหมคะ
ครับ ไม่ตก